มาผู้เฒ่ากินข้าวกับปลาทูกับผัดหมี่ ข้าวเหนียว แล้วก็มีหนังว่าสิมาแกงใส่ขี้เหล็กบ่ได้แกงเนาะพี่น้องเอ้ย ว่าสิกินข้าวปุ้นกับป่นปลาทูเครื่องตัว <laughs> พี่น้ำจิ้มน้ำนี่ไป กินบ่ได้ข้าวเพราะว่าข้อยสิลงไป ย่างลุยน้ำต่ออยู่วัน เมื่อย แก่แล้วลุยน้ำแต่ว่ามื้อนี้มันลดแล้วล่ะ ข้าวปุ้น เห็นบ่นี่ มื้อนี้ขายอย่างเด้มื้อนี้ มื้อแลงสิมีรายการพิเศษอยู่กับพ่อใหญ่ <laughs> แต่ว่าตัวมื้อนี้กินอันนี้เร็วๆก่อน ไปกินหนักบ่ได้ มันสิย่างบ่ไหว ผู้เฒ่าก็กินข้าวเหนียวแล้วกินแล้วก็นอนโลด
ข่าครับข่าสด
ว่าสิกินฮ้อนๆว่าซั่นเย็นหมดแล้วพ่อใหญ่ร้อนเอ้ย
ก็ฮ้อนในตัวโลดนะ
โอ้ยมันก็ฮ้อนบ่ได้แล้วในตัว ฮ้อนในตัวมีแต่ด่ากันเท่านั้นล่ะ ป่นปลาทูป่นปลาทู แพ็คหนึ่งมีสองตัวป่นครึ่งป่นครึ่งหนึ่ง ให้ผู้เฒ่า โตครึ่ง <laughs> ป่นวัดบ่เป็นวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งเด้ <laughs> เอาไว้เอาว่างไว้อยู่ก่อนค่อยไปล้าง งานสิเขา เอาน้ำปลาเขามีบ่ดิ ปรุงแหน่จักหน่อยบ่ใส่เผ็ดแห้ง
นี่ดู
โอ้ใส่แบบจวดเลยพี่น้องแล้วก็พอขึ้นก็มองรถ เพราะว่าคิดอยากมาหลายมื้อแล้วป้าบ่ได้ไปเที่ยวโอ้ยยังเป็นตังบ่ได้เนาะ
เนาะมันตั้งบ่นั่นน่ะมันริ้วไม้ไผ่
ว่าได้ซิมใส่ก่อนรถเอา ใส่หน่อยนึงก่อน ข้าวปุ้นผู้เฒ่าก็กินนั่นนะโอ้ยอยากใส่มือเศร้าเลยมือจกขี่ยางมาเหม็น ได้ยางจัก100 โลพ่อใหญ่มื้อนี้
144
ป้าคือเก่งหางแถวะ
แต่ว่าราคา21
ข้าวปุ้นมันคือข้าวปุ้นเก่าหรือเปล่านี่ มันแบบบ่เป็นเส้นเด้พี่น้องเอ้ยข้าวปุ้นสดเด้บ่แม่นข้าวปุ้นแห้งบ่ข้าวปุ้นลวกขอหายี่ห้อถูกใจบ่ทันได้อยู่อันข้าวปุ้นน่ะข้อยกินยามใดก็มีกลิ่นยามนั้นข้อยซื้อมา ข้อยเลยบ่สันทัด มันแล้วก็เป็นกระดุดกระดิดกระดัด <laughs> มาเอาโลด10 บาทแล้วนี่แพ็คเท่านี้15 บาท เขาก็รับมา7 บาทเขาก็มาขาย10 12 10แต่ก่อนนี่มันขึ้นแต่ก่อนก็13 13 บาทนี่แหละบัดนี้มันมาขึ้น15 บาทละ โอ้ยมันระบบเป็นเส้นเป็นเอ็นให้ข่อยว่าไงร่อน <laughs> มันขาด
กินรสกินรส
มันก็บ่แซ่บเนาะ
แซ่บบ่แซ่บก็กินพอแล้ว
โอ้ยยามใดก็เอาแต่พอแล้ว เจ้าก็เว้าได้อยู่แล้วข้อยไปย่างต่อข้อยบ่ได้พอสามแถวเด้นี่ข้อยก็สะหาบสะเฮยเลยหิวล่ะตาตีตาล้านล่ะ มาพี่แล้ว อันนี้บ่เข้าใจเอามากินกับหยังวะ <laughs> เอากินคือเก่าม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 า
กินแก้มนะ
แก้หัวมัน โอ้ยถูกหลอกแล้วบัดนี้ยี่ห้อนี่สิเปลี่ยนยี่ห้อแล้วมันมีหลายยี่ห้อเด้ข้าวปุ้น
เอาแบบ กระจาดตัว
มันอยู่ที่ยี่ห้อเขาก็เฮ็ดมาถึงกระจาดถึงโฟมล่ะ มันขาดบางทีมันก็ย่อมแมวขาย โลกมันแล้วโลด มันบ่คือข้าวปุ้นสมัยก่อนนะที่ว่าแม่เอ้ยแม่เอ้ยแต่ก่อนน่ะนะมัน บีบเหนียวนุ่มแบบแป้งหมักโบราณเลยบ่ได้แป้งหมักสมัยใหม่นะ แบบไปตำโป๊กโป๊กคือโคกม่องนี่นะโอ้ยหากินยากพี่น้อง
รุ่นนั้น ปลดระวางแล้วรุ่นนั้น
มามามา
เศร้าขายข้าวปุ้นไปกรีดยางแล้วรุ่นนั้น
สิว่าด้วยกับบ่แม่นติ
เศร้าขายข้าวปุ้นไปกรีดยาง ขายลูกชิ้นมาดีๆน้อยขันยางผมพ่อจีนเนี่ยผมเศร้าขายด้วยลูกชิ้นว่าท่าน
น้ำมันก็แพงเลยช่วงนั้น
ก็นั่นละ
โอ้ยข้าวปุ้นมุนพี่น้องเอ้ย เสียใจเห็นว่าบัดนี้ ผักมีน้ำบ้านนี่แหละบ่ได้เก็บหลาย ให้ยายกับปลูกเอง ผักบุ้งปลูกเองเด้อ <laughs> ประมาณไว้สองซองนั่นน่ะ เก็บทุกมื้อสิหมดเลยใส่มาม่า <laughs> ใส่มาม่าใส่กระปุ่นแน่ใส่นู่นแน่ บักเขือคืน เก็บหัวไว้ก่อนนะอย่าถิ่มเนื้อหัวเด้อ ไปใส่งานนึง เดี๋ยวอยู่สินี่ว่าสิเก็บ ฝากเก็บก่อนอยู่ว่าให้เฮ็ดเมื่อว่ามีเวลา เมื่อ ฝากนั่งแนะนำว่าให้กินข้าวอยู่จักต้น กินข้าวปุ้นแล้วกินข้าวเหนียวไปเดี๋ยวมันย่างต่อบ่ไหว หนังว่าจะแกงให้ปลาขี้เล็กบ่ได้แกงแล้ว ใช้เวลาเดินพี่น้องกินข้าวปุ้นโลด ไปใส่หนีเพิ่นมาก็เลย ติดมือมานำซื่อ เขาต้มเปื่อยแล้วกินได้ เสียใจนะขอบคุณได้มุน <laughs> มุนเอเล่ ขายอย่างที่ได้เริ่มได้กินดีเด้มื้อนี้ ตอนนี้แล้วก็มื้อแลงส่วนพ่อใหญ่กินหมูกระทะอยู่มื้อแลง <laughs> หมูกระทะเฮ็ดเองแม่บ่ซื้อเขา ก็เลยย่านขี้แตก <laughs> อยู่มาหั่นเองมักเอง โลนึงก็กินบ่หมดดอกสองคน แต่ว่าเขาก็มี <laughs> เจ้ารับผู้ชอบผู้เหลือเลย <laughs> สามมื้อได้ถึงหมดบ่หมดไปแล้ว
มันบ่มัน เป็ดไก่ยังมีคือว่านะ
อะไรพี่น้องนะ
เออ
บ่บอลมันย่างมากบ่นี่
บ่
บ่ว่าประจำบ่มาเล่นบ่
บ่มันบ่แม่นบ่จ้างเขามาเขามีโทรศัพท์สองเครื่องน่ะเขา
ตอบไป
เบิ่งอยู่บ้านเขาสบายแล้ว
คือลงนี่แล้ว
เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เขาบ่ต้องมาเกี่ยวกับไอ้วาย
ปล่อยไกลมากเลย
เอ้า อันเรื่องนั้นมันเรื่องของเขา
ผู้ใดไปอย่างก่อน ทำงานกับเมาได้อยู่บ่
<coughs> เอ้า หมดเวลาเด้
เด็กเส้น
มันเลิกงานแล้ว
เด็กเส้น
เลิกงานแล้ว
ตอนเที่ยงเจ้
<coughs> เออ <coughs> เขา เริ่มงานแต่เช้าพุ่นด้วยเนาะ 8:30เขาก็ทำแล้วงาน
อันในเมืองเขาเฮ็ดตั้งแต่ตี 3ตี 4มื้อยายร้อน
เห็นอยู่
อย่าว่าตี 3ตี 4เด้อเว้ยบ่ว่าแต่เที่ยงคืนเทศบาล
โอ้ แม่นอยู่อันนั้น ว่าสิไปหนองคายครับเห็นพนักงานเทศบาลมากวาดถนนตาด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 โง่ ลอยรถบัสคิวหนึ่งได้ไปหนองคาย
พ่ออีน้องเอ้ย ข้าวปุ้นมุนอุ้ยปุ้ย <laughs> อย่าไปตำคือสิแซ่บเนาะหนังตำแล้วก็ย่ำแกงให้ไปขี้เหล็กหน่อย เสียดาย อย่าหวนเถอะกินพอแล้วแล้วถึงพ่อไปเฮ็ดเวียก ฝน 60% ในคืนนี่ ตั้งชื่อเมนูหยังล่ะบัด <laughs>
ก็กินไปตามนี้แหละ
ก็รู้อยู่ ตั้งชื่อเมนูหยัง ที่ค่ะเส้นเป็นแสดงว่าเป็นของเก่า ที่มันบ่เป็นเส้น พอกินไม่หอนล่ะ ทั้งคืนทั้งมื้อสองมื้อความแช่ตู้เย็นเนาะ ไม่ขาด เจ้าหน้าที่พ่อใหญ่เบิ่งอยู่
จักแล้ว
ว่านรอไป30 นาทีพุ่นเด้ โอ้ยผู้ใดจะมาเบิ่งเนี่ย
สมควรเก็บเวลากันปิดได้
โอ้ยเพชรขาดบ่เป็นเพชรอีก อัน บ่มีหัวปีตัวนี้
หมดแล้วแต่มันขึ้น
น้ำอยาก
หมดแล้วแต่มันขึ้นแล้ว หัวปีสดมันก็กินหมดแล้ว ก็กินแต่หม่องมันอ่อนเนาะหม่องมันแก่มันกินบ่ได้มันยำบ่ขาด
เขาไม่ให้กินหม่องอ่อนบ่แม่นบ่
ก็กินหม่องอ่อนน่ะ
แต่ผู้ใดก็กินหม่องแก่บัดนี้
แก่มันยำบ่ขาด
เออ บ่แม่นเจ้า โอ้ยเผ็ด เผ็ดหัวคา เสียใจก็ขนมกินได้พี่น้องเอ้ย แล้วข้าวเหนียวสูบ่ได้ น้อมแบบ คือขนมกินเก้า เขาบอกเก้า3 มื้อพุ่นแช่ตู้เย็น เพิ่นเห็นเฮามากินนะ เพิ่นบ่บอกว่า ซื้อใหม่เพิ่นบอกว่า ปกติให้นี่สิกิน2 อัน โอ้เด้อพี่น้องทำนี่เด้อบ่หมดดอก มันมึน ผู้เฒ่าก็ไปครึ่งนึงละ
หมดผัดหมี่ถุงหนึ่งละ
อ่ะซ้ำนี่ละ ขอบคุณค่ะกินไปบ่ได้จมแห้งไปได้มื้อนี้
สวัสดีครับ